มาค่ะมาดูดวงคนเกิดวันเสาร์นะคะในเดือนตุลาคมนะคะ ปี68นะคะ ไพ่ประจำของเจ้าชะตาคือไพ่อัศวินเหรียญเป็นคนที่ ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ เป็นคนใจสปอร์ต เก็บเงินไม่อยู่นะคะ การงานก้าวหน้านะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมก็มีรายรับเยอะกว่าที่ผ่านมานะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะในเดือนตุลาก็ จะต้องเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ ก็มีไพ่ ซาตานขึ้นมานะคะไพ่ซาตาน นะคะ มีไพ่ซาตานขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่า อย่าโลภนะคะอย่าโลภ เพราะความโลภนี่ มันจะทำให้เราเสียเงินเสียทองหรือไม่งั้นก็โดนหลอกนะคะ แม่หมอแนะนำนะคะ ให้ทำบุญตามโอกาสสวดมนต์ทำสมาธิบ้างนะคะ แล้วก็ทำบุญทำทาน ให้เด็กได้โอกาสอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีคนที่ อาจจะเป็นมีคู่แล้วหรือว่าเป็น ฐานะเป็นหญิงม่ายเข้ามาสนใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ แม่หมอแนะนำ ไม่ต้องวิตกอะไรไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมากไปนะคะเพราะว่าการดำเนินชีวิตก็ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า แนะนำให้ ทำบุญแล้วก็ทำสมาธิหรือสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่ตามที่เรานับถือนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะดำเนินไปด้วยดีนะคะ มันก็จะผ่านไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะดีขึ้นในที่สุดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามแม่หมอนะคะ